เมื่อวันที่ 15 กันยายน 2567 รัฐบาลทหารของเมียนมาได้สรุปภาพรวมความเสียหายจากเหตุการณ์น้ำท่วม ซึ่งเป็นผลจากอิทธิพลของพายุยางิ โดยระบุถึงตัวเลขผู้เสียชีวิตล่าสุดเพิ่มเป็น 113 คน สูญหาย 64 คน และมีผู้ได้รับบาดเจ็บ 14 คน ขณะที่ประชาชนมากกว่า 320,000 คนจาก 78,000 ครัวเรือน ต้องอพยพไปอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราว ด้านสื่อของรัฐในเมียนมาได้มีการรายงานว่ามีบ้านเรือนเกือบ 66,000 หลังถูกทำลายในช่วงเย็นวันศุกร์ที่ผ่านมา ขณะที่โรงเรียนและวัดวาอารามกว่า 375 แห่ง รวมถึงถนนหนทางและโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆได้รับความเสียหายเช่นกันส่วนพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากฝนที่ตกหนักด้วยอิทธิพลของพายุยางินั้นได้ครอบคลุมตั้งแต่รัฐกะยา รัฐกะเหรี่ยง รัฐมัณฑะเลย์ รัฐมอญ และรัฐฉาน ในพื้นที่ตอนกลางของเมียนมาทั้งนี้ทางการของเมียนมาได้จัดตั้งค่ายบรรเทาทุกข์ชั่วคราวเพื่อจัดสรรการบริหารดูแลสุขภาพที่จำเป็น อาหารและน้ำดื่มในเนปิดอว์ รวมถึงรัฐและภูมิภาคต่างๆ เพื่อรับมือกับภัยพิบัติในครั้งนี้ ขณะที่ทีมกู้ภัยเดินหน้าปฏิบัติการค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัย